ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง easy boy นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดูวิวัฒนาการนะครับของโต๊ะคอมของผมนั่นเองเป็นวิวัฒนาการที่โอ้โหเยี่ยมยอดไปเลยนะครับผมแต่ก่อนนั้นผมไม่ได้มีเอ่อคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านผมนะครับผมได้ตัดสินใจซื้อคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่ม หก ในราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทคุณฟังไม่ผิดครับ เจ็ดพันสองร้อย บาทโอ้ my god เป็นคอมพิวเตอร์ราคาถูกแถมเป็นของมือสองด้วยนะประเด็นคือเอาอะไรยัดได้ก็ยัดยัดไปเพื่อพอทำงานตัดต่อได้นะครับนี่เป็นรูปผมตอนที่อยู่ร้านคอมนะครับ อ่าเป็นไงหล่อผมนั่นหล่อหลังจากที่ผมได้รับคอมพิวเตอร์นะครับจากร้านคอมร้านนี้นะครับหรือว่าร้านเอด้านั่นเองผมก็ได้กลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็จัดโต๊ะคอมตัวแรกก็สภาพก็จะเป็นประมาณนี้โห ดูนั่นสิทุกคนดูหูฟังนั่นหูฟังร้านเกมอ่ะพี่เขาแถมมาให้อ่ะสิ่งที่แถมคือคีย์บอร์ดเมาส์หน้าจอแล้วก็หูฟังพี่เขาแถมมาให้แล้วก็เป็นโต๊ะแบบโอ้โหตอนนี้กลายเป็นโต๊ะวางเครื่องถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็ห้องสมัยนั้นก็ยังไม่ได้ทาสีเลยอะไรอย่างนี้นะฮะก็หน้าจอประมาณสักเอ่อยี่สิบนิ้วมั้งยี่สิบสี่นิ้วมั้งโอเคมันเป็นแบบหน้าจอที่เล็กนะฮะตอนนี้ประมาณสักเอ่อสามสิบกว่านิ้วนะฮะที่ผมใช้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการเลยทีเดียวโอ้โหโปรแกรมที่ใช้สมัยก่อนโอ้มีเล่น Roblox ด้วยมีเครื่องอัดวิดีโอนะครับแล้วก็ โอ บี เอส นะฮะก็เครื่องไม่แรงนะครับก็เลยทำได้ประมาณนี้นะครับผมส่วนต่อไปนะฮะเป็นโต๊ะคอมยุคที่สองนะครับเป็นยุคที่เริ่มมีเอ่อแบบพวกโต๊ะพวกเก้าอี้อะไรมานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็จะเป็นมานี้มีทิชชู่วางไว้นะครับแล้วก็เริ่มมีลำโพงมาแล้วนะครับมีสไปเดอร์แมนเอาแฟนเอามาให้นะฮะตอนนั้นเริ่ม live stream นะแต่ว่าคนยังไม่รู้จักโปรแกรมก็ใช้แบบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีที่วางกล้องดูสภาพห้องสมัยก่อนนะครับเป็นสภาพห้องที่แตกปวดร้าวนะครับแต่ตอนนี้ก็ซ่อมอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นโต๊ะประมาณนี้อ่ะไหนดูอีกรูปหนึ่งอีกมุมใกล้ๆหนึ่งสองสามอ่าประมาณนี้นะครับผมก็ได้สั่งซื้อไมค์มานะครับมีคอมก็ต้องมีไมค์นะครับผมก็โอ้โหมีอะไรบางอย่างตกแต่งเต็มไปหมดนะฮะมีกีตาร์ด้วยมีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยโอ้ my god คือวิวัฒนาการของโต๊ะคอมผมแบบมันมาไกลถึงขนาดนี้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะตอนนี้กำลังตัดต่อเพลงนะครับอันนี้ก็ได้มีสายไฟสายอะไรมานะฮะเพราะว่ามันเป็นวันคริสต์มาสนะครับตั้งแต่ตอนโอ้โหเยอะอยู่นะฮะก็เป็นโต๊ะไม้ธรรมดามีแก้วน้ำด้วยนะครับแล้วก็ไมค์มี เอ็ม แปดร้อย นะครับมาดูอีกมุมนึงนี่มุมนี้นะฮะนี่คอมพิวเตอร์ผมเห็นไหมคอมพิวเตอร์ผมจะอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็เก้าอี้จะเป็นเก้าอี้เลื่อนด้วยโอ้โหเก้าอี้แบบเก้าอี้อ่านั่งแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอามาใช้แก้ขัดกันไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้เนาะคอมเซตแรกของผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเลยนะเนี่ยต่อไปครับผมได้ทำการจะทำให้ห้องตัวเองอ่ะเป็นห้องเก็บเสียง นะครับทุกคนเคยเห็นฟู่ในที่นอนไหมครับนั่นแหละครับผมเอาฟู่ในที่นอนมาติดบนกำแพงอีกด้านหนึ่งของผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งของผมนะครับเป็นสองด้านนะครับและทำการปิดผนึกหน้าต่างของผมสองบานนะครับผมจะเหลือหนึ่งบานเพื่อให้เปิดให้อากาศมันเข้าออกนะครับตอนนั้นก็มีพัดลมพัดลมอะไรอย่างงี้ฮะไม่มีแอร์หรอกครับผมคือตอนนั้นแรงแค้นมากคือโอ้โห ยังไม่ได้มีรายได้จาก YouTube ในทุกวันนี้นะครับก็ถือว่ามีปัญหานะครับใน สิ่งสิ่งนี้ที่ผมทำลงไปนะครับก็คือมันทำให้ผมแพ้ฝุ่นไปโดยปริยายนะครับซึ่งเข็มใยเล็กๆอ่ะหรือว่าฝอยเล็กๆที่อยู่ในแผ่นพวกเนี้ยมันเข้าจมูกผมและผมนอนแล้วผมจามจามฮัดชิวฮัดชิวฮัดชิวจนแพ้มันนะครับผมก็เลยทำการลอกออกแล้วก็ติดใบลอกออกก็ติดใบอยู่นั่นแหละครับก็คือผมไม่รู้ว่าแพ้จากอะไรแล้วสุดท้ายผมมารู้ว่ามันแพ้จากอันนี้ผมก็เลยเอาออกนะครับผมมาในยุคต่อมานะครับจะเป็นยุคที่ค่อนข้างทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับผมได้เปลี่ยนมุมนะครับมาอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามนี่ผมได้เปลี่ยนมุมมาอยู่มุมนี้ตอนนั้นได้สั่งซื้ออ่าประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับเป็นแผ่นซับเสียงนะฮะมาซับอ่าตรงนี้นะครับแล้วก็ไมค์ก็เปลี่ยนใหม่เป็นสีดำนะครับแล้วก็โต๊ะคอมเซ็ตคอมอะไรก็จัดใหม่หมดนะครับแต่เก้าอี้งานวัด gaming เราก็อยู่เหมือนเดิมนะครับคีย์บอร์ดเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับหน้าจอก็ใช้ของแฟนนะครับผมแล้วก็มีลำโพงลำโพงตัวใหม่มีอะไรตัวใหม่คือตอนนั้นได้รายได้จาก YouTube นะครับก็ถือว่าเยอะในส่วนหนึ่งนะครับก็เลยเอามาทำห้องนะครับทำการทาสีใหม่ทำอะไรใหม่ทุกอย่างเลยนะครับก็ถือว่าดูดีกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แม่ซื้อโต๊ะให้เป็นของขวัญนะครับขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตารางงานว่าจะสปอยหนังเรื่องอะไรนะครับเมาส์ก็เมาส์ตัวนี้ใช้นานมากนานจะเป็นปีนะฮะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นมาโคแทนแล้วนะครับผมคีย์บอร์ดก็ซื้อมาในราคาสามร้อยกว่าบาทเองนะครับเพื่อเอามาทำงานนะครับผมเวลาที่จะอัดเสียงเนี่ยผมจะอัดช่วงประมาณตอนเย็นๆนะครับผมจะปิดทุกอย่างเลยปิดประตูปิดหน้าต่างเอาที่นอนมาเอาฟู่มากันอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้เสียงมันมารบกวนนะครับในไมค์นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับผมและตอนนี้เราก็ฉลอง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย Subscribe ครับผมโอ้โห Easy Boy มาไกลถึงขนาดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมยังนะครับยังไม่ถึงเป้าหมายของผมนะครับผมเป้าหมายของผมตอนนั้นคือ หนึ่งแสน sub ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากแล้วนะครับและเราก็มาฉลองกันอีก สามหมื่นสี่พัน sub นะครับผมยอดเลยนะครับผมมาในช่วงเวลาต่อมานะครับช่วงเวลาที่ผมนั้นจะได้ หนึ่งแสน sub ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนอีกแล้วครับท่านเปลี่ยนตรงไหนผมได้เปลี่ยนห้องของตัวเองกลายเป็นห้องอัดเสียงอย่างเต็มตัวนะครับผมและมันก็เกิดกลายเป็นมุมนี้ครับอ่ามุมนี้นะครับผมเป็นมุมที่มีสองจอแต่ผมก็เลือกใช้สองจอแล้วมันมันดูขัดตาอะไรอย่างนี้นะครับก่อนที่จะไปห้องนี้ได้นะครับ มันเป็นห้องแบบนี้มาก่อนครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บหนึ่งนะอ่ามันเป็นห้องแบบนี้นะครับผมได้ทำการซื้อโครงเหล็กนะครับแล้วก็อ่าเหมือนฟู่ที่นอนนะครับหนาๆเลยอ่ะมายัดใส่ในกำแพงผมแล้วก็เอาสมาร์ทบอร์ดกันเสียงนะครับลงไปอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อให้เสียงของผมนั้นรอดออกไปได้น้อยที่สุดแล้วก็เสียงจากภายนอกนะครับเข้ามาได้น้อยที่สุดนะครับเหมือนกับห้องในตอนนี้แต่ตอนนี้ผมเปิดพัดลมอาจจะมีเสียงสักนิดหน่อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมและพอจัดเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่าเป็นไงฮะตอนนั้นยังติดใช้สองจออยู่เลยนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์ก็เหมือนเครื่องเก่าในตอนนี้นะแต่ว่าตอนนั้นเป็นเครื่องใหม่นะครับปลั๊กฟงปลั๊กไฟอะไรก็ติดอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมในยุคต่อมานะครับเมื่อผมนั้นเริ่มมีฐานแฟนคลับเยอะๆจนได้ หนึ่งแสน Subscriber ปรบมือโอ้ตอนนี้จะเอ่อสองแสนแล้วไม่ใช่สองไม่ใช่จะสองแสนสิคือ สองแสนแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่กดติดตามกันนะครับผมได้ทำการเปลี่ยนชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับผมทำการเปลี่ยนแบบนี้ครับอ่าเปลี่ยนมุมห้องนะครับไปที่หน้าต่างนะครับเพราะว่าแสงมันเข้ามาใช่ไหมมันมากระทบหน้าจอเรานะครับผมก็เลยคิดว่าเออมันกระทบหน้าจอมากเกินไปเราก็เปลี่ยนมุมซะเลยนะฮะเราก็ซื้อโต๊ะซื้อตู้อะไรมาเก้าอี้ก็ได้ใหม่แล้วนะครับก็นั่งอยู่ในปัจจุบันนี้แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยน setup ใหม่อะไรใหม่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับปึ๊บอ่าเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับสเปรย์ดับกลิ่นก็ใช้มาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับแผ่นซับเสียงที่ผมติดเต็มห้องเลยนะครับเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมอ่ามีน้องแมวด้วยนะฮะอันนี้เป็น setup ก่อนที่จะติดแผ่นซับเสียงนะครับก็ได้ย้ายออกอะไรอย่างนี้นะครับและยุคต่อมาเป็นยุคปัจจุบันตอนนี้เลยแบบตอนนี้มากๆเลยนะฮะที่ผมกำลังใช้อยู่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับอ่าก็จะมีของอะไรมากมายไมค์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับดูเหมือนว่าเราจะพัฒนาแบบว่าพัฒนาตัวตนได้เยอะมากๆเลยนะครับทั้งคอมใหม่หน้าจอใหม่ห้องใหม่อะไรใหม่หมดผมเริ่มต้นจากศูนย์จนสร้างมาจนถึงทุกวันนี้แบบว่าโอ้โหใจมากคือภูมิใจในตัวเองมากคือมีแค่มีแค่เนี้ยเราพยายามที่จะดันตัวเองให้ขึ้นมาสูงๆอ่ะคือโอ้เก่งมากสุดยอดขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอยรับชมผมตลอดเรื่อยมานะผมจะพัฒนาผลงานไปเรื่อยๆนะครับก็มีกล้องมีไมค์ตัวใหม่ไมค์นี่เป็นสองตัวเลยนะครับแล้วก็มีเก้าอี้นะฮะเหมือนเดิมนะครับผมแมวก็ข่วนเรียบร้อยแล้วนะฮะมีโล่ปลอมนะฮะโล่ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวสามสิบมกราเดี๋ยวผมขอไปนะครับแล้วก็มีตารางงานนะครับรอโล่จริงมานะฮะแล้วก็โอ้โหเยอะแยะมากมายคอมก็เครื่องใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปคอมนะครับไปดูเครื่องนั้นเลยนะครับคุณเปรียบเทียบกันดูว่าจากเริ่มต้นแล้วก็จนมาถึงตอนนี้นะครับผมมันก้าวกระโดดมาไกลมากๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับผมและวิวัฒนาการของห้องของเราในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมห้องเราจะเป็นสไตล์แบบไหนจะเป็นสตูดิโอแบบไหนอีกก็รอรับชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย